นะครับโครงการสามบาทนะครับมาจากจังหวัดระยองไกลมากเลยนะครับ ข้ามป่าข้ามเขาข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อจะนำของต่างๆมาให้เด็กนักเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณแทนพี่ๆลุงๆพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับที่ นำของมาด้วยความลำบากมาให้เด็กนักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ขอให้อดทนนิดนึงนะครับ เพื่อจะต้อนรับคณะคุณลุงของเราที่เดินทางมาจากไกล นะครับขอให้ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเป็นมีคุณค่าอย่างที่พวกชาวคณะนำมานะครับ ก็ต่อไปก็คงจะเป็นการร้องเพลงชาตินะครับเคารพธงชาติสำหรับแปดโมงเช้าของนักเรียนที่ทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
อ้าวพี่มาเข้าแถวเลยเร็วๆไปยืนอยู่ทำไมมาเข้าแถวเคารพธงชาติให้หมดทุกคน ไปเข้าแถวเคารพธงชาติให้หมดทุกคนเร็วๆเลย เร็วๆเร็วๆเร็วเร็วจะแปดโมงแล้ว เข้าแถว
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมาธิ ไทยนิรักสงบ แต่ที่เราไม่ขาดเอกราชไม่ให้ใครคงที ตลาดเรือทุกรักประชาธิ ประเทศไทยถือว่ามีใจประโยชน์
หังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธาภควาตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมานัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
Supat baothong ภควโตสาวกสามคน
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆานามิ
สังฆังนามามิ ต่อ
อย่าเพิ่งแตกแถวเขาต้องปฏิญาณตนอีกพวกพี่ๆเนี่ยไม่รู้เรื่อง เข้าแถวให้เรียบร้อยเดี๋ยวมีกายบริหารอีก
เจอเลยครับ
เราคนไทย กตัญญู รู้คุณชาติ รู้คุณชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ พวกเราคนไทย
อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
ก็เพราะเรามีชาติ
ก็เพราะเรามีชาติ
มีศาสนา
มีศาสนา
มีพระมหากษัตริย์
มีพระมหากษัตริย์
พวกเราคนไทย
พวกเราคนไทย
งง
เสียบนี่มาเสียบนี่
ได้ครับได้ได้
ซาคือแกปากยอ โอบาเวตาสุปป โยแต่แวเปกินข้าวเบอร์ แต่บาแต่เนบาโซ ว่าแต่บายาเลญา ว่าเกยโยเตโอบาตา เนเลตากินามา เตโอบาเนบา กุสาเนโอดิตเจ มาดีเลกุโกวา บาโพโพโบเดเม โอบาเบลโอโกวา ตาโพโพอาเค บาโอเลตาเซโนทอ กินข้าวเบอร์ดอเตบลอ บาเซโนทอเกโอ กุสาเนโอดิตเจ มาดีเลกุโกวา บาโพโพโอโบเดเม โอบาเบลโอโกวา โอโกอา ตาพอปออาเคอี มาอเลตาเซนอทอ กินข้าวบะดอเตบลอ บาเซนอทอเกอ กินข้าวบะดอเตบลอ บาเซนอทอเกอ
ครับขอเสียงปรบมือให้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเรียงอยู่เฉยก่อนนะครับ อ่าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับยืนยืนอยู่เฉยก่อนนะครับก็ ที่แสดงผ่านไปนะครับเท่าที่มองดูก็คงคิดว่า เป็นวัฒนธรรมหรือการประกอบอาชีพทำมาหากินของชาวกะเหรี่ยงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับข้างหน้าน่าจะเป็นหว่านข้าวก่อนแล้วก็เป็นต้นขึ้นมาแล้วก็ถอนเอาไปปักดำ แล้วเป็นรวงขึ้นมาแล้วเอามาตีเอามาเอามาตำใช่ไหมครับสุดท้ายก็เอามารับประทานอาหาร
เสื้อเขียวให้มันไวหน่อยให้มันเหมือนเมื่อคืนที่เสียงหัวเราะ หน่อย เร็วๆมืออย่าสั่น
อ่านะครับคงจะเป็น อ่าขอเสียงปรบมือให้พี่เสื้อเขียวหน่อยนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้ น้องๆหนูๆนะครับ อ่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจาก พี่ผู้ใหญ่ใจบุญจากจังหวัดระยองนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลมา อ่าสำหรับพี่ผู้เสื้อเขียวคนท่านนี้ก็เป็นหัวหน้านะครับโครงการที่นำมาก็ขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยนะครับ อ่าขอบคุณนะครับ จำชื่อไม่ได้เพราะหลายท่านเหลือเกินนะครับต้องขอขอบคุณ พี่สุเทพมากๆนะครับแล้วก็พี่ๆทุกท่านที่เดินทางมาจากระยอง โอ้ดีมากเลยนะครับพี่ผู้ใหญ่ใจบุญมาอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็มามอบเป็นสินน้ำใจให้ น้องๆหนูๆนะครับต้องขอบคุณ ท่านเป็นอย่างมากนะครับท่านที่สมทบทุน การเล่าเรียนหรือขนมนมเนยให้เด็กครั้งนี้ นะครับกลับไปบ้านขอให้ธุรกิจการงานของท่านนะครับก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าท่านมากกว่าเป็นร้อยเท่าสิบเท่านะครับ
หมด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 
แบ่งกันนะครับอ่าโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
แบ่งกันแบ่งกันไปสามคนโอเค
อ่าขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ
มีอีกไหมครับมีอีกไหมมีอีกไหมอ่ะเดี๋ยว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 ไป
อ่ารอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ
ตัวตาตัวตาครับโอ้โห
มีพี่
มากันเยอะเลยครับ
แอนนะครับสาวสวย
จากเมืองอุดร
จากเมืองอุดร นั่งเครื่องมาแล้วก็ถีบลงมาตกลงมาเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> โดดร่มลงมานะครับก็มาให้ของขวัญ น้องๆหนูๆเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นการเลยนะครับ ทุกโครงการทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ร่วมมาทำกันนะครับ ภูวซูต่อนะครับเนื่องจากว่าน้ำตกภูวซูขณะนี้ เป็นเส้นทางที่ลำบากนะครับรถ ไหนที่ไม่ใช่โฟวินแต่ถ้ามีความสามารถและทักษะดีก็สามารถที่จะไปได้นะครับ เพราะว่าทางอุทยานทุกวันนี้เขาก็จะไม่ปรับปรุงถนนให้มันดีขึ้น นะครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมีรถออฟโรดเพื่อจะให้เราเนี่ย เช่าเข้าไป
สมาธิที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งหมดจัดแถวก่อนทั้งหมดจัดแถว เข้าแถว ช่างภาพอยู่ข้างหน้าใครไม่ยินช่างภาพอยู่ข้างหลัง เร็วๆทั้งหมดจัดแถว จัดแถวไปให้เฉยๆยืนทำไมล่ะ จัดแถว
เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ แล้วก็พวกหนังสือต่างๆ ก็ อย่างน้อยเนี่ยน้องๆจะได้เพิ่มพูนความรู้นะครับ นอกจาก วิชาที่เรียนนะครับ อาคารหลังนี้ก็ เป็น ทรัพย์ของเพื่อนๆเรานะครับ ที่ทำโครงการสามบาทมานะครับ ก็ประมาณสักสิบกว่าปีแล้วนะครับ เราก็ จะหาโรงเรียนที่แบบทุรกันดารจริงๆนะครับ เพื่อให้เป็น วิทยาทานแก่น้องๆนะครับ แล้วก็น้องๆรุ่นหลังที่เข้ามาเรียนโรงเรียนนี้นะครับ ก็ทีนี้ก็สำเร็จด้วยดีนะครับ ก็ ขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้ความร่วมมือในการสร้างนะครับแล้วก็เป็นแบบให้เรานะครับ
วันหันลำโพงมาทางนี้หน่อยเครื่อง หันลำโพงมานิดนึงเครื่องอัดเสียงผมไม่ดี
ก็ทีนี้ก็ก็คงจะเท่านี้แหละครับ
ครับ ขอบคุณทางคณะโครงการสามบาทนะครับจากจังหวัดระยอง นะครับเมื่อคืนก็มากันอย่างทุลักทุเลนะครับก็ถือว่า คนดีไปที่ไหนเนี่ยนะครับมักจะมี สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเสมอนะครับนะฝนไม่เคยตกก็ตกอย่างรุนแรงเมื่อคืนนะครับนะก็ถือว่าท่านเป็นคนมีบุญแล้วก็มีความตั้งใจนะครับมากับความชุ่มเย็นแล้วก็ความชุ่มฉ่ำให้กับชาวบ้าน นะครับจากเดิมที่เราจะต้อง นั่งรถมาแล้วก็มีฝุ่นฝุ่นเนี่ยนะครับฝุ่นแดงฝุ่นดำเนี่ยเกาะหัวเต็มหมดเลยแต่เมื่อวานมาไม่มีฝุ่นเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของของคณะที่เข้ามาก่อนแต่เป็นกรรมของคนที่ตามมาที่หลังนะครับเนื่องจากว่าทางมันเละนะครับช่วงที่ฝนตกช่วงแรกเนี่ยจะดีมากนะเนื่องจากว่าดับฝุ่นลงไป นะก็ต้องถามคณะครูที่ประจำอยู่ที่นี่นะครับคือคุณพี่แสงเดือนกับน้องเปิ้ล นะเวลาที่ออกไปประชุมที่โรงเรียนแม่ครั้งนึงเนี่ยบางครั้งก็หกเขมรตีลังกาไปนะครับก็ด้วยความยากลำบาก แล้ว บางครั้งเนี่ยนะครับโรงเรียนที่นี่เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ขาดโอกาส ในเรื่องของถนนหนทาง นะครับจริงๆแล้ว เดิมทีเนี่ยโรงเรียนตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นที่ตั้งของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนของแม่ฟ้าหลวง นะครับแต่เนื่องจากว่าหน้าที่ในการจัดการศึกษาเนี่ยเป็นของสปชเดิมนะครับเป็นของสปชเดิมทาง คณะทีมงานของสปชก็มีความคิดว่าเราน่าจะขยายโอกาสสำหรับโรงเรียนที่เราเข้าไปถึง นะครับก็ได้มาทำการยึดพื้นที่ นะครับของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน แล้วก็มีของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับที่มาสร้างอาคารให้อยู่ด้านหน้านะครับที่ท่านเห็นที่เรานอนกันเมื่อคืนนี้นะครับหลังกลางเลยนะนั่นเป็นเป็นที่ตั้งแห่งแรก นะครับส่วนที่เป็นมุงสังกะสีเนี่ยจะเป็นของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนเก่าด้านด้านที่เป็นกระเบื้องมุงกระเบื้องนะครับจะเป็นของมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่มาเรามีคณะครูเนี่ย หมุนเปลี่ยนเวียนกันไป นะครับ เพราะโรงเรียนไกลๆในอำเภอห่างไกลทุรกันดารเราจะมีปัญหาเรื่องของ การหมุนเวียนของบุคลากรค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ความต่อเนื่องของนักเรียนเนี่ยจะน้อยนะครับเมื่อกี้ได้คุยกับอาจารย์ที่มาจากจังหวัดระยอง ว่าว่ามีนักเรียนถึง หกพัน คน ของเรานี่มีนักเรียนอยู่หกสิบคนนะครับมีครูสามคน อาจารย์บอกว่านักเรียนทั้งโรงเรียนที่นี่เท่ากับหนึ่งห้องของโรงเรียนที่ระยองนะครับก็อันนั้นเป็นความความเป็นจริง ก็อยากจะให้กำลังใจกับทางคณะนะครับว่าการกระทำ ทำบุญทำกุศลครั้งนี้เนี่ยนะครับ ผมเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดมาว่าทำบุญกับคนเป็นเนี่ยนะครับได้บุญมากมายกว่าทำบุญให้กับคนตาย นะครับเนื่องจากว่า ลูกหลานครับของเราเนี่ยจะต้องเป็นเยาวชนในในอนาคตนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอนาคต แล้วก็จะได้มาช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านของเขาตอนนี้ก็มี นักเรียนที่กำลังจะจบม หก ของหมู่บ้านนี้เนี่ยนะครับ ในปีการศึกษานี้แล้วก็ไปสอบเข้า มหาลัยรู้สึกจะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับของกำแพงแล้วก็วิทยาลัยพละ จากตรงนี้เขาก็ไปต่อที่โรงเรียนบ้านดุสโก้นะครับจากดุสโก้ก็ไปที่กทไปที่อุ้มหาวิทยาคม ซึ่งนักเรียนที่ไปเนี่ยนะครับถือว่าเขามีความตั้งใจจริงๆ นะครับไปถึงระดับจนจบปริญญาตรีเนี่ยนะครับเราก็ มี หนทางที่จะส่งเสริมเข้าไปนะครับจัดหาทุนการศึกษาให้ นักเรียนที่ไปอยู่ข้างนอกก็จะสร้างบ้านพักไว้ให้นะครับรัฐบาลก็ให้เงินรายหัวมาเล็กน้อยนะครับ นะก็จะได้จากนี้ครับจากทีมงานของเหมือนกับของพวกพี่ๆเนี่ยนะครับที่มาช่วยเหลือเด็กๆอย่างอาคารเรียนที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เราจะได้งบประมาณจากทางสปชของสปทเนี่ยนะครับหลังนี้หลังเดียว แล้วก็บ้านพักครูด้านล่างนอกนั้นเป็นเงินบริจาค จากทีมงานที่มีใจบุญใจกุศล ช่วยกันบริจาคมานะครับเพราะฉะนั้นการทำบุญของท่านในครั้งนี้ นะครับซึ่งตรงกับแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับว่ามีโรงเรียนที่ไหนจะต้องมีห้องสมุดที่นั่น นะครับเราก็ได้ห้องสมุดขนาดแบบนะผมไปดูด้านหลังแล้วก็ถูกใจนะครับแล้วก็ทางทราบมาว่าพี่ๆมาเมื่อคืนนี้ก็ถูกใจกับ
ผู้ลมเย็นลมพัดเย็นดี
บรรยากาศนะครับนะเด่นเป็นสง่า อย่างไรเสียก็ขอกราบขอบคุณทางคณะนะครับแล้วก็ใน
ที่พี่สุเทพได้นำโครงการ ห้องสมุดมาให้หมู่บ้านทิโพจิ มาครั้งนี้รู้สึกยังไงแล้วก็การเดินทางลำบากไหมอยากให้พี่สุเทพได้พูดสักเล็กน้อยครับขอเรียนเชิญครับ
โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าไม่ได้นำโครงการนะครับตามโครงการเข้ามาครับผมตามเข้ามาทุกครั้งแหละรถก็ยังอาศัยเขาเลยนะครับ <laughs> มาครั้งนี้ก็ ก็แรกๆมาเนี่ยก็รู้สึกก็ลำบากอยู่แล้วล่ะนะครับเชื่อว่าทุกคนก็ลำบากเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอมาถึงนะครับแล้วเนี่ยด้วยบรรยากาศตอนเช้าอย่างเงี้ยนะฮะที่น้องๆเขา รู้สึกดีใจรู้สึกตื่นเต้นกับของที่เขาได้รับเนี่ยนะครับก็ไอความเหนื่อยความลำบากทั้งหลายแหล่เนี่ยก็หายไปนะครับหายไปอย่างปลิดทิ้งนะครับผม
อ่าก็ขอบคุณมากนะครับพี่สุเทพที่บอกว่าดีใจแล้วก็หายเหนื่อย แล้วก็คงคิดว่าจะมีจะมีโครงการอย่างนี้อีกต่อไปหรือเปล่าครับ
อาตังกัน
อ๋อแน่นอนซะเหลือเกินนะฮะโครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ก็ต้องมีกันต่อไปนะผมเชื่อว่าทุกๆคนลุงๆป้าๆทุกคนเนี่ยนะฮะก็รอปีนึงเนี่ยรอเวลานี้นะฮะที่จะ มามาเรียกว่ามีความสุขร่วมกันมามอบความสุขให้กับน้องๆนะครับคิดว่ามีต่อไปอีกแน่นอนอีกนานด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับพี่สุเทพนะครับก็ต่อไปก็จะถามพี่สุชาติสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
เนื่องจากว่า เป็นคณะที่ได้ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ก็อยากจะถามพี่สุชาติว่าการเดินทางมาครั้งนี้ได้ความได้ความเหน็ดเหนื่อยก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ได้รับความประทับใจ จากจากคณะครูหรือนักเรียน แล้วก็จะจะทำโครงการอย่างนี้อีกต่อไปหรือไม่อย่างไร ก็ขอเรียนเชิญครับพี่สุชาติครับ
ครับผมก็ตั้งแต่ก้าวแรกที่เราเดินทางเข้ามาที่นี่นะครับก็จะเห็นว่าคุณครูทุกคนน่ารักนะครับแล้วก็ให้ความต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราพอมาปุ๊บเนี่ยก็เห็นเด็กๆเห็นรอยยิ้มของเด็กๆพวกเราก็ดีใจนะครับแล้วก็พวกเรา
ประทับใจครู ครับ
<laughs> พวกเราก็มีความปรารถนาคือจะทำ กิจกรรมเพื่อส่วนรวมเพื่อชุมชนเพื่อเด็กๆน้องๆนะครับอย่างนี้อีกต่อๆไปนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็เป็นกิจกรรมที่พวกเราช่วยกันนะครับร่วมมือกัน ระหว่างเพื่อนๆนะครับ
ครับ
ก็ยังไงซะเนี่ยเราคงจะต้อง เราคงจะต้องทำให้กิจกรรมเนี้ยเราดำเนินการต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับพี่สุชาตินะครับก็